เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
โอ้โห คุณแม่คะ มากินอะไรมากินนี่อย่างเลย
กินก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้
ร้าน ร้านตรงข้ามฟิตเนส <laughs> ใช่อร่อยมากกินประจำ
ร้านฟิตเนส อันนี้คือแบบสุดยอดเลยเนาะ โอ้ทานแบบสุดยอดเลยก๋วยเตี๋ยวไก่แบบ บ่เคยกินร้านไหนแซ่บแบบนี้นะ
ใช่มีมะระ
โอ้ สุดยอด น่ากินมาก มีขาด้วย เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวไก่มะระใช่ไหม
ใช่เขาชอบกินมะระมากเอามะระเด็ดใส่เด็ดใส่
มะระแบบอยู่นี่แบบบ่ขมเลยว่ะขนาดเขาบ่กินมะระเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้คุณแม
อร่อยอร่อย่ หึ
น้ำตาลจะเข้าแล้วนะนั่น
นิดเดียว
<laughs> นิดเดียว
แล้วก็หักมะระใส่แบบนี้ กินกับสดๆก็แซ่บคือเขาจะแช่น้ำเย็นไว้นะทุกคนเออแช่น้ำแข็ง แล้วมันจะกรอบเวอร์
โอ้โหว่ะ
จึงมากแล้วหั่นบางๆอ่ะ
มัน ถ้ารอต้องกินนะ
อร่อยมาก
อ๋อดีงาม
มะระ
โอ้คุณแม่กินมาละขมไหม
อืม
ไม่ขมเลย
ชอบ
ชอบกินขม ว้าว
กินผักเยอะ
ผักเยอะๆจะได้มีคุณภาพ มีร่างกายแข็งแรงเนาะ มันมีอยู่ข้างล่างแหละ ลองดู
ๆอร่อยไหม
ไม่ขมเลย
ผมตัวเองกิน